ไม่กิน
ให้แม่กินอันอื่นเหรอไม่ให้แม่กินอันนี้เหรอคะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ เอ็นดูน้องแอบิเกล หวงของกินไม่ให้แม่ชิม เห็นท่ากินแล้วรู้เลยว่าอร่อยแค่ไหน ยกครอบครัวบินลัดฟ้าไปรับลมหนาวอีกครั้งสำหรับซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ได้ควงแขนสามีไฮโซน็อตวิศรุตพร้อมกับลูกๆทั้ง 3 คน น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลไปเที่ยวณแดนปลาดิบประเทศญี่ปุ่น โดยชมพู่อารยายังได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้ได้ฟินตามกันอีกด้วย งานนี้นะคะ คนที่ดูเหมือนจะจอยสุดๆ คงหนีไม่พ้นเด็กๆทั้ง 3 คน ซึ่งถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวจนอุณหภูมิลดลงเหลือเพียงเลขตัวเดียวแล้ว แต่สายฟ้าพายุและน้องเกลก็สู้มาก พอหลังจากที่พากันไปเที่ยวสนุกแล้วก็พากันไปเดินหาของกินอร่อยๆ เด็กๆก็ enjoy กันทุกมื้อ โดยเฉพาะน้องเกล น้องเกลกำลังอร่อยกับเมนูหนึ่ง เมื่อแม่ชมบอกขอกินด้วยได้ไหม น้องเกลก็รีบบอกว่า ไม่ แม่ก็กินอันอื่น พร้อมกับชี้อาหารอย่างอื่นบนโต๊ะ และโมเมนต์นี้ค่ะก็เรียกความเอ็นดูอย่างมากจากแฟนคลับ เรื่องกินน้องหวงไม่ได้ แม่ไปกินอย่างอื่น เอ็นดู
น้องจะให้ใช่ไหมคะ อุ้ยน้องตัวใหญ่มาแล้วน้องเอาให้ตัวใหญ่เร็ว หงหงพี่หง น้องมีอาหารนะ เจี๊ยบไปเข้าห้องน้ำค่ะ แม่ขอกินด้วยได้ไหมคะ ไหนขอกัดหน่อยแม่ขอกัดหน่อย
ไม่กิน
ให้แม่กินอันอื่นเหรอไม่ให้แม่กินอันนี้เหรอคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ